เตะเก้าอีพี่เป็ดหน่อยครับ นั่นไงพี่เปามันเผยแล้ว มันเขียนอะไรไว้อะ มันจะมาเร็วหาพ่อหาแม่มันหรอไม่มาหกโมงเช้าเลยละไอชีพหายไอเย็ดแม่ มาช้าหามิดหรอกูตัดคลิปอยู่
ก็คือไม่ลงทุน กูไลฟ์เที่ยงกูจะไปเอาชุดจากไหนกูถามใจพวกมึงหน่อย
มาไวขนาดนี้ไม่มาตั้งแต่ตีห้าเลยล่ะ
กูไลฟ์เที่ยง กูไลฟ์ตอนเที่ยงกูจะไปเอาชุดจากไหนครับกูตื่นก็สิบเอ็ดโมงแล้วน้อง
ไออ้วนเอ
มึงเลยอ้วนใครใครพิมพ์เทปเดี๋ยวกูแบนให้หมดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกัน
มึงโดนแฮกสมองหรอสมองกลับจนขึ้นไวเลยหรอเมืองเป็นไอเหี้ยไรเนี่ยโอยคุย
กูไม่ได้โดนแฮกสมองเนาะ หกโมงเช้าอังกฤษ
มาเร็วขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยละอีหมาในตาลีบัน
มึงไงหมาในตาลิบันอีสัตว์มึงนั่นแหละคนเหี้ยบ้านพ่อมึงเธอเป็นหมาในตาลิบันเออ
กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเอด้วยนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอไลฟ์ทุกวันประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไป
เอเบื่อเปาไม่ได้เบื่อครับ
ออกมาจากหลุมไหนวะ
มึงอะออกมาจากหลุมไหนวะไอ้เหี้ย
ช้าจัดไม่มาเมื่อวานเลยล่ะลงทุนเกินไปไม่ชอบ
อ่าไม่ชอบอีกนะครับเป็นชีวิตกูมันยากน้อง
มาไหวหาพ่อ
ผิดผิดหาแม่มึงเหรอไอสัตว์
รีบมาทำคู่วยยอะไร
เนี่ยกูมาไวก็ผิดมาช้าก็ผิดมาเที่ยงก็ผิด
ขโมยเก้าอี้พี่เป็ดอีกแค่เสื้อคงไม่พอสินะ
มึงรู้ได้ไงวะต้องเสื้อต้องอุ้ย มึงรู้ได้ไงวะ
มาเร็วเพราะจะได้ดูแข่งลิเวอร์ตอนหกโมงครึ่งมุงนี้มันยอดคนจริงๆไอเหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ได้ยอดคนน้องรวยคิดถึงคนดูเลยมาไวอันนี้จริงๆเชื่อไหมล่ะ
เงินมุงหมดใช่ไหมถึงมาหลอกเงินกับเด็กวันหยุดท้ามาเร็วแบบนี้ไม่มาแต่หกโมงเช้าเลยพูดมา
ไม่เด็กมันสอบไปหลายวันไงน้อง
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากดูลุงเอหล่นเกมให้มาอีกทีตอนสี่ทุ่มเลยนะครับ
ให้พ่อมึงลำขนาดนั้นนะครับน้อง
มาเร็วทำพระแสงเลเซอร์อะไรกูหมดคำจะด่าว่าอีกระบือเอกชน
มึงไอ้ควายเอกชนไอ้ควายมึงนั่นแหละ
จะมาเที่ยงคือจะมากินข้าวในไลฟ์โชว์อีกแล้วฮาระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยงก็ไม่รอด
เฮ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
เสื้อกับฟันอะไรเหลือง
ถามพ่อมึง
ไอเอหัวคูคิดถึงนะ
ครับ อ๋อคิดถึง
อยากดูบอลก็บอกมาไม่ต้องทำทรงขยันไอขุยไอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลก็อยากดูยอดก็อยากได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ อาร์ โหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เคยจะลงทุน
บอลก็อยากดูยอดก็อยากได้เปิดหน้าต่างเช็คเวลาหน่อย
อยากหยุด แทนที่จะไปอำเภอเพื่อไปทำเรื่องขอลาหยุดแต่เอเหลือกที่จะแก้กฎหมายโพสต์ลงเฉยๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติ
เปิดหน้าต่าง มึงในฉลาดกลัวเทปนะ แม่ง มีให้เปิดหน้าต่างเช็คด้วยว่ามืด
สงสัยวันนี้หิวยอดเลยขึ้นไวใช่ไหมเอ
เฮ้ยจะเหลี่ยมนะ กูไม่เหลี่ยมขนาดเอาเทปมาเปิดเลยควาย
เอาตริงตริงแค่ลุงเอไม่แปรงฟันก็ถือว่าลงทุนแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหลืองตั้งแต่คลอดอะไรคือแรงจูงใจในการมาไลฟ์ตอนเที่ยงเคิบ
มี ลิเวอร์พูล
ฟังดีๆนะฮะเออมุงตาย
ฟังดีๆ อ่าจบเลย
มอง
ไม่ได้มอง
มอง
กูไม่ได้มอง
มองฉันมองแต่เทเลโฟน
กูไม่ได้มอง มองมองมองฉันมองเทเล
วันนี้มุงจะมาเร็วหาจะลงยังครับ
มอง กูไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตพวกมึงนะ
มึงมาตอนนี้จิตใจมึงทำด้วยอะไรมึงจะเอาแม้กระทั่งเงินกินข้าวเที่ยงกูหรอกูคงไม่กินไรหรอกไอเฮีย
น้องมึงกูไม่ได้มาเอาเงินกินข้าวเที่ยงมึงไอ้ควาย
แม่แม่แม่มาไวเพราะตอนเย็นจะไปดูลิเวอร์พูลอดีตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหิวยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินมากเอ็นคนดู
จะไปเดทกับสาว เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแมนยูหลังสามกลายเป็นหลังส้วมคือเละเหมือนอะ
อุ้ย โอ้ยหลังสาวเป็นหลังชั่ว
มาไวขนาดนี้กูหาข้าวกินไม่ทันรับผิดชอบเลยขอสามร้อยทรูจะเอาไปซื้อจีบูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระชันเพนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื่อเปา
เอา เอา มึงอะพระฉันเพล พ่อมึงเถอะกูไม่ได้มาไล่พระฉันเพลในควาย
ทำมาเป็นคิดถึงพวกกูทีมที่เชียร์มันเตะหกโมงเดี๋ยวมันจะได้เข้าสูตรไปดูทำเป็นทุ่มเทไอควาย
ทุ่มเทพ่อมึงมึงไอ้ควายมึงนั่นแหละ
คือกูทำงานอยู่ไงมาเร็วทำไม
กูผิดเฮียอะไรนักหนาวะเนี่ยกูถามแม่งเลยเถอะมึงก็คอยดูย้อนหลังสิ
กูทำงานอยู่ไอนาฮี แถมยังหัวคูวันนี้คอสเป็นคนหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระบือใส่สกินมนุษย์
ครับ ไม่ได้ มึงอะ
เอมาเอายอดเพราะตอนเย็นจะหนีคนดูไปดูลิเวอร์ฟินลิเวอร์ฟิน
กระมือใส่สกินมนุษย์
กูรู้มุงมาหาเงินไปลงลิเวอร์
เฮีย ลงพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยกูลงอ่างอย่างเดียว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดไม่เกิดเลยมาเปิดวันเสาร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนบ่ายคลายหนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขัดสนทุกหนทางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเข้าเที่ยงเพื่อเลี่ยงยอด เตะเก้าอีพี่เป็ดหน่อยครับ นั่นไงพี่เปามันเผยแล้วมันเขียนอะไรไว้อ่ะ ลุงเอครับโดเนทนี้โดจากบัญชีมารับเงินจากเว็บพนันบัญชีต้องโอนให้เจ้าของช่องที่เป็นบัญชีหลัก
พ่อมึงเถอะไอ้ควาย
วันก่อน
หวัดดีทุกคนนะ
สั่งไก่ย่างออนไลน์เขาบอกมีน่องอกปีก
อ๋อแต่อะไร
ผมถามขายตัวบ้างไหมเขาบอกมีบ้างเวลาเหงาเหงา
อ่า
เป้าขาเป้าขาปาน่ารักแล้วรู้สึกแพ้ทางเลยค่ะ
ขา แพ้ทางคนอย่างเธอเหรอ
ทางเท้า เดินไปเตะปากมุงอ่ะ โดเนทจากขี้มูกที่ลุงเอป้ายไว้ใต้เก้าอี้
คนบ้านพ่อมึงอะ ตอนถ่ายกูมี กูไปจริงๆ
มึงใช่ไหมที่จ้างทีมไปสั่งเก็บช่อง I have ซี พี ยู ใน TikTok เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปา
เรียบร้อยเหรอ
forever
ช่องเปาปิวเหรอตามจริงยังอยู่ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเฮ้ย
ใครเนี่ยเดรกเอไปใช่ไหม
ไอ้เหี้ยปิวจริงน้องเดือแต่ร้านค้าไอ้เหี้ยช่องเปาปิวเหรอ
อย่าล้อชื่อเล่นพ่อแม่ลุงเอเลยครับมันไม่ดีจริงๆครับ ไอต้าแมนหมอยมัดหมี่หัวเขาหวย
มึงไอ้ควาย กูกูไม่ได้ยิ้มดีใจควาย
ไม่น่าเกลียดเลยครับกินเถอะครับเหมือนผมมาดูสารคดีหมูกินลำลงห้าทุ่มเวลา
กูไม่ได้ยิ้ม กูไม่ได้ยิ้มกูไม่ได้ดีใจน้องกูไม่ได้ดีใจกูเคยปิวมาก่อน
ตื่นปั๊บรับยอดปุ๊บหกโมงปั๊บลงไลน์ดูบอลชิวๆทุกอย่างอยู่ในการคำนวณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
ไม่ไม่ได้ดีใจเสียใจครับ
ขออนุญาตถามมาสาระนะครับลุงเวลาลุงแปรงฟันลุงอีแปรงสีฟันหรือแปรงขัดส้วมอะครับผมไม่รู้จริงๆอย่าล้อชื่อเล่นพ่อแม่ลุงเอเลยครับมันไม่ดีจริงๆครับไอต้าแมนหมอยมัดหมี่หัวเขาหวย
อ่า ให้พ่อมาแปลงกระชั่วไม่ควายไม่ต้องรู้จริงพ่อมึงเถอะ นี่ไง เห็นไหม อีสัตว์มึงเล่นชื่อจริงเลยนะไอ้ควาย
ว้าวสุดยอดเลยครับคิดถึงมากครับเลียไม่อร่อยมาหลายวันแล้วครับคิดถึงถึงงื้ออีกอีก
อือ
ด่าเพื่อนผมหน่อยครับมันชื่อแมนมันชอบชวักแวอาวอครับ
ไอแมนอย่าชักว่าว
แมนหมอยมัดหมี่
แม่มึงเถอะ
ผมมาดูลุงได้เพราะผมเออเออเออแป๊บหนึ่งครับหัวหน้าผมเออเออเออคือเออลุงเอครับฟังดีๆนะครับมาทำ challenge กันถ้าถึงเก้าแสน
น่า ฟังอยู่ครับ ครับ
sub ผมจะฉลองเด้าหอยแม่เมือง
แม่มึงเถอะเด็กเปรตน้อง
ผมป่วยเลยไปหาหมอหมอบอกให้กินของร้อน
อ่า อ่า
ผมเลยกินลาวาแบบนี้จะหายป่วยไหมครับ
อ่ามึงก็จะเป็นลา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 วาชาชาชาเกมจีบ
ลุงแมงโคเทอาจที่มีคนให้ลุงเลือกระหว่างตะวันฉายกับพี่เปาอยากต่อยใครลุงบอกกูขอสองเลยลุงโคตรสุดาครับ
อ่า โคตรสุดไหมโคตรสุด
สุดนัดสัตว์มูด ผมเพิ่งไปซื้อเว่นโอฟูสสาขาสยามมาครับบอกมาจากลุงเอเลดหนึ่งร้อยบาทจบเลยดูปัญญาอ่อนไปเลย
ให้โค้ชลุงเอ
ลุงเอครับลุงเอรู้จักหมุยไหมครับ
ครับ หมุยไหนอะหมุย
หมุยโดนติดมิดโดนตุ๋ย น้ำก็ไม่อาบมาไลฟ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเหม็นเปรี้ยว
มึงรู้ได้ไงวะ กูกูล้างล้างแค่แปรงฟันกูกะว่าเดี๋ยวลงไลฟ์ตอนเย็นแล้วค่อยไปอาบ
ลุงเอครับคือวันนี้ลุงจะมาสุ่มลูกรักของลุงหรอครับ
ครับ เจอลาด ใช่
ที่ชื่อไอลื่นมืดแชมป์ใช่ไหมครับลุง
แม่มึงเอ๋ย
ลุงหมอยงอกกว่าผมวันนี้มาเร็วจังเลยครับมีเรื่องอยากถาม
เลยหรอก นะครับ ว่า
พอมงตาย
อืม
มาไวขนาดนี้ไม่มาตั้งแต่เช้าตรู่เลยว่ะ
กูมาไวก็ผิดช้าก็ผิด
มาเร็วแบบนี้เปลี่ยนสูตรรับยอดหรอครับ
น้องมึงมึงกูไหว้แหละกูมาไวกูก็ผิดมาช้ากูก็ผิดกูผิดไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้มีใช้ภาพ เอ ไอ Deepfake กับเสียงสังเคราะห์มาไลฟ์แทนแล้วว่ะ
โอ้โห มึงก็คิดได้ถึงขนาดนู้น deepfake เสียงสังเคราะห์พ่อมึงเถอะกูจะทำให้มึงดูนะเสียงสังเคราะห์
นะเอครับ donate นี้ผมรอดูที่ช่องโมเมนต์นะครับเพราะไลฟ์มึงบินแน่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมูลนิธิพิทักษ์ไลฟ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้องถึงโหนกระแส
นี่ เสียงสังเคราะห์
ไม่ลงไปตีกลองขันเพน
เลย ไอ้เฮีย มึงกูไม่ได้ตีกลองฉันเพลน้องกูตีไม่เป็นตีกลองฉันเพลลองดูเนาะ
ว่าเงินล้านมีให้เห็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่มาไวเพราะใจสั่งมา พระสามารถไลฟ์รับปัจจัยตอนเที่ยงได้แล้วหรอครับ หลวงเจเบ้ขวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปัจจัยออนไลน์ ลุงเอครับเคยกินกินเหยี่ยวไหมครับกินหมาเหลือง ผมไลฟ์แชร์เข้ากลุ่มคนชาวบราซิล
อ่า
ที่โดนศัลยแพทย์ยัดปลาซิวเข้าดากแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขึ้นไลฟ์ secret
น้องทำทำเฮียอะไรปลาซิวยัดดัก คนเฮียอะไรปลาซิวยัดดักมึงรู้เหรอ
ทำทรงมาไวคิดถึงคนดูจริงๆนะน้องบูไปกินข้าวรู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีบยอดไปเลี่ยงบู
ใช่ เฮ้ย
กาม
มึงใครอ่ะ
มองเป็นเกย์
ไม่ได้มอง
หลบก็เป็นเกย์
เอามองดีกว่า
ยอมรับเหอะว่าเป็นควาย
อืม
สำหรับคนที่รอดูลุงเล่นเกมค่อยมาใหม่ตอนสามทุ่มนะครับ ลุงเอครับผมมีสองสิ่งที่ผมไม่ชอบหนึ่งการบลูลี่สองคนอ้วนหัวโล้นคางผ่าเบ้น
ครับ ไปบอกแม่มึงเลยเฮียไม่ชอบคนบุรี
รอผมแชร์ลงกลุ่มช่วยเหลือหมาติดเป้งกลางสี่แยกให้แล้วนะครับ
กูมา กูเฮียอะไรของมึง
ขนมครกไทยมีไม่กินเอชังอาหารไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังอาหารไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังปิตุภูมิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังแผ่นดินไทย
โอ้โห กูจะรวบไปตัวภูมิเลย
วันนี้มาเปิดแพ็คไอลื่นวืดแชมป์หรอครับ ลุงภัยสังคมนักสะสมหินปูนครับลุงจะไปเอาเงินแสนมาฝากคนดูได้ไหมครับ
ครับ เคเคภัยสังคมนะสะสมหินปูน
ลุงราชาอีฟุตบอลครับอีฟุตบอลมีกิจกรรมใหม่ครับ
กิจกรรมอะไรวะ
กิจกรรมอมแตกแจกเมสซี่ครับ
ให้พ่อมึงเถอะอมแตกแจกเมสซี่กิจกรรมแม่มึงเถอะเด็กเป็ด
กำจัดคนลุงเอครับขอดูรูคามิกาเซ่หน่อยครับ
ลูกามิกาเซ่ กามิกาเซ่ กามิกาเซ่กามิกามิกาเซ่
ช่องเปาปิวลุงช่วยสแกนเพื่อแสดงความเสียใจให้หน่อยครับ
วิสแกน ช่องเปาปิวอะเนาะ
รับยอดและเพลงบอลต้องใช้ไหมครับอยู่หมัด ลุงเอครับเวลาลุงบ้วนปากรู้สึกเห็นยืนล้างโรงขยะหนองแขมไหมครับ วันที่สิบแปดวันเกิดผมครับ Happy Birthday ผมหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูดู ลุงเอครับ Happy Birthday ให้พี่แพมหน่อยครับขอแบบเราร้อนดีค่ะมาจากกรมยูคาลิปตัสเพื่อการนัดตามหาโคอาลาเพศเมียมาเลียเพศผู้สนใจ ดี เอ็ม ค่ะ
โคล่าเพศเมียเลียเพศผู้พ่อมึงเถอะ
มาเรียนวิชาภาษาไทยกันดีกว่าอย่างขี่ช้างไล่ปี้ทีเร็กซ์มือไม่พายเอาควยแกว่งน้ำ
อ่า จับเตอร์แตน อ่า เอาเท้าละน้ำ ขี่ช้างเลยพี่ตีเล็ก
บ้านที่อยู่คือบ้านเช่าหรือบ้านซื้อครับ
ให้พ่อมึงคิดคำคนเลยควาย
อะไรคือแรงจูงจมูกครับ
ให้พ่อมึงเถอะแรงจูงจมูกเขามีแต่แรงจูงใจไอ้เจ็กเป็ดไอ้เด็กเฮีย
ลุงเอค่ะฝากตามพี่สาวจากไลฟ์ลุงเอทีค่ะชื่อเอมค่ะห้าสิบห้า
ครับ อีเอ็ม อี เอ็มอี เอ็ม น้องตามหาอีเวน อี เอ็ม
เสือก
อ่าเอ็มบอกซื้อไอ้เฮีย เยี่ยม
ครบล้านซับลบช่องสร้างให้เอาไม่เอา
ไม่เอาครับ
ใจใจหน่อย
ใจพ่อมึงเถอะไอ้เฮีย
ลุงครับด่าไอเอ็มหน่อยครับ
ไอเอ็มไม่เวน
มันชอบเอาปืนไปไล่ยิงคนปากดีเพิ่งออกคุกมา
เอ็มเอ็มกูขอโทษ
ลุงจ้างผมไปลบช่องพี่เปาผมทำให้แล้วนะครับโอนค่าจ้างมาด้วยห้าร้อยเก็บอาการหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเบื่อเปา
อ่าเก็บอาการหน่อยนะ
ลุงเอครับขอวิธีจีบสาวแบบ
ครับ
วาย ทู เค หน่อยครับ
ไปทุกเคียว
ขอบคุณครับผมจะไปจีบเชลดอน เที่ยงนาทีประวัติศาสตร์เปิดแพ็คพี่เปาศูนย์แดงแปดช่องบินก็มาเปิดต้อนรับ ซี อี โอ I have ซี พี ยู Here we go
น้องกูเฮียวิโกพ่อมึงเถอะกูไม่ได้เปิดต้อนรับช่องบิน
ลุงเอเหลืองจริงหรือเหลือง เอ ไอ ครับ
เหลืองจริงไม่ไม่ไม่เหลือง เอ ไอ ครับ
ลุงเอคิดว่าลุงสามารถใส่เดี่ยวกับคนดูทั้งหมดไหวไหม
กูเปิดบางใครทีเดียวตายโหงหมดอะเจ็ดพันกว่าคนเนี่ยจริงนะ
ลุงเอครับมีคำคมมาฝากไก่อาจต้องหมักส่วนคนอกหักต้องชักพ้องตาย
อืม คำคม กูโดนทั้งนั้น
ผมแฟนแมนยูรักครับผมสุ่มได้ลื่นวืดแชมป์ครับ
ลื่นแม่มึงไปควาย
ลุงเอครับปูอะไรสีเหลือง
ครับ ปูอะไรวะปิกาจูปูกระจิกปูกระจิก
ผิด กล้วย
ปูอะไรสีเหลืองปูกระจิก
ลุงเอครับในที่สุดผมก็สอบเป็นทนายได้แล้วครับ
ครับ เฮ้ยเก่งมากครับสุดยอดเลยครับทนายว่าความเหรอ
ทนายตกบันหนอมถนอมตกบันได ลุงเอคะมุงแมงป้านย่าออนปะปะปะอือปะปะปะอือปะปะปะอือโต้อือโต้อือโต้อือโอ้อือโอ้อือโอ้อือมะมะมะอือมะมะมะอือมะมะมะอืออือมายมกมายมก
เดี๋ยวกูคู่แข่ง กูก็อยู่ในปราสาทร้อยขอบเขต มึงดูกูจะใช้พลังของกูกระบวนค่าที่ศูนย์
ฝนเพิ่งตกแป๊บเดียวเองก็ออกมาเลยเหรอวะอึ่งไข่ชัยโยสกินเสื้อแขนกุด
ปัญญาอ่อน
บอกไอ้แฟนล้างวัยรุ่นกำลังกินไอติมแล้วมันละลายถึงเข่าผมเลยบอกว่าน้องๆระวังโดนตีนทำไมเขาไล่แทงผม
น้องก็บอกดีๆครับต้องพูดว่าไอติมด้วยนะครับทุกคนพิมพ์ว่าเจอหลาดมาหน่อยเจอหลาดเจอหลาด
สู้ ขอสมองลุงสักครึ่งได้ไหมครับเพราะถ้าได้หมดคงจะกลายเป็นงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉงนวนช้อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหญ้าแห้งมันแพงเชฟวิลแมนมาใครเป่งโค่นไลฟ์เวลาตอนนี้
เฮ้ย เออ เฮ้ย ผม
มุงไลฟ์ผิดเวลานะครับ
เอา
มุงปิดไลฟ์ไปเล่
เอา
ลุงเอครับขอดูถ้ำอีเกียสักทีเถอะนะ
ครับ อ่าถ้ามีเกียร์
พรุ่งนี้ผมสอบแล้วครับผมขอ
ขอกำลังใจเหรอเป็นกำลังใจให้นะครับน้อง
เลียดากลุงหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจเอคู่หวยกระดกคู่หวยกระดกคะคะคะขวยกระดกไอ
ครับ พูดอะไรถึงมันก่อนน้อง
ลุงโลสครีมเมอร์คือเวลายิงแล้วบอลจะมุดแบบเลียดเลียดแล้วจะลอยแบบสายๆแล้วไปกระแทกกับหัวพ่อมุงครับ
อ๋อ หัวพ่อมึงเถอะมึงพูดดีๆเธอรู้อีสันดาน
ระวังบัญชีม้านะครับผมก็เพิ่งโดนอายัด
ครับ เฮ้ย
แสบมากครับแม่มอยี่ไม่
อ่าแสบมากมีเหนื่อย
อาจมี
โดนอายัดมาเมื่อกี้นะครับเดินทางอยู่อีกควาย
ลุงเอชอบไหมครับ
ชอบอะไรอ่ะ
ถ้าลุงเอชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอแปดแปดแปดถ้าเปิดได้เจอราดจะมีเดมบ้าบ้าออกมาวิ่งตัดบอลเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลื่นมืดแชมป์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็ดโปรแอนฟิล
อืม เป็ดโปแอนฟิลพ่อมึงเถอะเป็ดโปเรื่องอะไรเลยน้อง
ต่อไปนี้ผมจะสร้างชื่อเสียงแข่งกับคุณหนุ่มกัญชัย
มึงชื่อว่า
ไอแก่กันโชค
มึงไอ้แก่กันโชคพ่อมึงเถอะ
เจอราดออกเอาไข่ไก่มาตอกใส่หัวเอาไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเส้นทางลูกผู้ชาย
เอาเอาไม่เอาเอาห้าพันไลค์ ถ้าว่าออกจริงให้นายเอาไข่ขึ้นมาและนี่คือ
ลุง พอดีผมมี plan จะสร้างบ้านครับตอนนี้ขาดเรื่องระบบไฟฟ้าที่ยังไม่เข้าใจ
เฮ้ย
วอนพี่ๆแนะนำหน่อยครับ
มึงอย่าให้กูเอ๋อเถอะน้องกูไหว้ล่ะ
กริ๊งกริ๊งใช่คุณปรีชาไหมครับ
ขยันทุก ใช่ครับ
พอดีสายจากสรรพากรครับพอดีคุณค้างอย่าเพิ่งวางดีไอเฮียเอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนอื่นเลี้ยงกินตัวเอตัวกินเลี้ยงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่วย
กองกลางตัวกินเลี้ยงเลย
ลุงหน้าตาดีมากเลยค่ะลุงเอครับเคยมีความคิดที่จะเอาหนูท่อหย่อนใส่ดากตัวเองเพื่อให้มันถอนขนดากให้ไหมครับ
ครับ ความฉลาด ไม่ต้องใช้ไข่กูมิ่ง
สวัสดีครับลุงวิกลจริต
ไปจับหนูท่อเนี่ยกูเนี่ยวิกลจริตจริงๆเนี่ยถ้าคิดอย่างเงี้ยไปจับหนูท่อหย่อนใส่ดากเพื่ออะไร
กี่โมงครับจะได้เตรียมเมมรอที่วัดวีนุชวีไอมิด
อ่าเพื่ออะไรเพื่อให้มันมือหนูมันเล็กๆถอนขนดากให้นี่แหละเด็กไทยเนี่ยนะครับอาซาต้องมาดูงานนะครับเด็กไทยความคิดทีเนี้ยนะฮะมือมันเล็กๆอ่าโตมาจะทำอะไรถ้าโตมาก็ต้องสามสี่ไป
วันนี้ ลุงครับโตไปจะทำอะไรครับ ลุงเอครับสอนวิธีทำสบู่จากกระปูม้าหน่อยครับ ลุงครับลุงลงไปนอนข้างล่างแบบเหงาๆเหมือนผึ้งอกหักหน่อยแต่อยากแคปภาพอาร์ตอาร์ตสักอันครับ คูวยคูวยฮีอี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  Love your channel from Nevada
ไม่ต้องเล่นแล้วเกมแล้วกินข้าวเพิ่งอิ่มด้วยนะจุกเลยทีนี้ และนี่คือจลาด
เอาเทปมาลงเก็บยอดหรอครับ
ไม่ใช่เทมาลงครับโอ้ยจลาดเฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่จลาด
ผมเลิกกับแฟนแล้วเอาตังค์ที่จะซื้อของขวัญไปเติมเปสดีไหมครับ
เอามาโดเนทให้ลุงเอดีกว่าน้องมันเกิดประโยชน์กว่า
ถ้าวันหนึ่งที่เราเหนื่อยหรือเราท้อให้เราสูดหายใจลึกๆแล้วพูดคำว่าคุเหวย สำหรับใครที่รอดูตอนเล่นเกมให้เข้ามาอีกทีตอนสี่โมงเย็นนะครับสนามยังไม่เปิดนะครับน้อง
ชนะ
ลุงเอ
ครับ
บอกน้องสแตมให้มาดวลเปสกับผมหน่อยน้องไม่อยากดวลกับผมเพราะกูเก่งเกิน
มึงเก่งนี่อีเหี้ยมึงเก่งจริงๆลูกอีเก่ง
เอหวยกระดกขออีกทีคู่ยวยกระดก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  คู่วยกระดกบอกเมียผมไปล้างหน่อยครับเลียเมื่อคืนสากลิ้นมากเลยครับ
ทุกคนพิมพ์จลาดและนี่คือเจอลาด
ถ้าได้ไปสู้กับด็อกเตอร์ดูมที่จะมาในปีหน้าลุงจะเลือกเป็นโรอะไรหนึ่งแฟนตาสติกสี่สองโลกิสามไม่รู้ไปถามพ่อมึงดู
ชุดแดงชุดแดง
ลุงเอคิดเห็นยังไงครับถ้าอีกสิบปีหน้าเราสามารถไปยืนซอยกำแพงบ้านใครก็ได้อย่างถูกกฎหมาย
มึงคิดยังไงที่มึงถามกูเนี่ย
คือกรุก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วเมืองมวยกรุเอาเงินที่ไหนแดกข้าวไอ้เยี่ยไม่มีแดกแล้ว
เออ คนเฮียอะไรภูมิใจกับการเนี่ยไป ไปซอยกำแพงใครก็ได้อย่างถูกกฎหมายอีกสิบปีข้างหน้าให้พ้องไปร่างถูกกฎหมายอย่างเงี้ยเอาอย่างงี้ถ้าเจอหลาดออกเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาหมากระเป๋าทำตามส้มตำให้หมากระเป๋ากินและนี่คือสตีเวน ไม่ได้เห็น วายเฮ้ยเบอร์แปด เบอร์แปด ไม่ใช่
ลุงเอครับสอนวิธีทำถ้วยพรีเมียร์ลีกจากปลีกมดลูกหน่อยครับ
เนี่ยถ้วยพรีเมียร์ลีกจากปีกมดลูกเนี่ยคนเฮียอะไรเอาแคมมาทำถ้วยควายมึงอย่ารั่วเถอะ มึงอยากเห็นถ้วยพรีเมียร์ลีกดำไหนสัตว์
ขึ้นชกกับลุงเอคีฟแต่ผมไม่ขึ้นนะเดี๋ยวให้บัวขาวรถถังมาต่อยหัวพ่อ
มึงมาสิ ทำไมอ่ะ ไม่ต่อยหัวพ่อมึงเถอะเด็กเปรตนะ
ดูดม้านาทีที่เท่าไรครับ
คือกูไลฟ์เกมบอลมึงมารอวินาทีดูดมึงคิดยังไงอะน้อง
ลุงเคยเอาสกอตไบรท์มาขัดคู่ไหมครับ
อืมถามกูแต่ละคำถามเคยไหมสกอตไบรท์ล้างจานอยู่ดีล้างจานเพลินๆอยู่ไม่เอาแล้วไม่ล้างแม่งไม่สักกันคุยดีกว่าเนี่ยคนก็ที่ไปบอกกูเนี่ยกูไปถ่ายงานเขามาบอกว่าลุงเอช่องเลยจังไรกูอยู่เฉยของกูคนดูบิวให้กูจังไรแม่งเนี่ยล้างจานอยู่เฉยๆเนี่ยแม่ใช้ล้างจานไหนหนูกูก็ล้างอยู่ดีๆฟับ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 โอ้ยเฮียเคยไหมนึกขึ้นใจแม่งจานไม่ล้างแม่งแล้วขัดดีกว่า เออ ดูจ้าไม่ผิดคำพูด
มาเที่ยงเลยค่ะปรากฏการเลยค่ะฟ้าถล่มแน่เลยค่ะแผ่นดินจะทรุดเลยค่ะขอวิ่งไปบอกพ่อมึงก่อนค่ะ
ปรากฏการณ์เลยพาถล่ม แผ่นดินทรุด อ่าวิ่งไปบอกพ่อกูด้วยนะถ้าไม่วิ่งกูตบ
เยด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 หน้ามุงหน้าฮี่
เนี่ย เนี่ย
หัวคูววยอ
เนี่ยเนี่ย
ลุงเอครับลุงเอเคยไหมเจอคนตาบอดถือของกำลังจะขึ้นลิฟต์ลุงเลยไปช่วยถือและเอาคูยกดลิฟต์แทนครับ
ครับเอาฟังเคยไหม ตาบอด นี่แหละ คนตาบอดอ่ะคิดเอาดิ
ทำหน้าเหมือนคนเย็ดไม่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซอยสามวิไม่เรียกว่าเย็ดนะ
เนี่ย เนี่ย คนตาบอดมาถือของมาปุ๊บจับของช่วยเขาไม่พอกูจะเอาเข่าเอาอะไรเอาเข่าอะไรกดลิฟต์ก็ได้เอาเนี่ยเอาเข่าก็กดได้ไม่เอากด เนี่ยกดลิฟต์ชั้นไหนครับ ชั้นแปดนะครับ อย่างเงี้ย
ลุงหน้าตาดีมากเลยค่ะน่าไปแสดงหนังมากเลยค่ะเหมาะสุดๆเลย
เฮ้ยจริงเหรอ หมออะไรอะเรื่องอะไรอะ
หนังหีอาค่ะเหมาะ
เนี่ยเนี่ยดูหนังที่กูแสดงดิคนผ่านไปผ่านมาเหมือนชาวกล้วยชังเราผ่านไปผ่านมาฟังโดเนทของผมแล้วเป็นไงจังไรดีไหมครับ
เงียบก่อนดิ
อืมให้เงียบอีกอืม
หุบปาก ใครสนผ้าเช็ดตัวครดนุ่มสะอาดราคาดีเช็ดตัวก็ได้เช็ดคีก็ดีเคสองร้อยสามสิบสี่
อืม ไบโพล่า อืมไบโพล่าไหมเนี่ยอยู่ดีขาไม่ใช่ตัวให้กูปากด้วยช่องกูงงไหม
มึงเป็นอย่างเอ
อืมมึงเป็นหยัง
ลุงเอค่ะตั้งใจฟังความในใจสิรินะคะ
ครับ อ่าความในใจสิริ
บาโคอแลอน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  วันก่อนมีโจรบุกธนาคารสี่แสนกว่าคนผมเลยใช้คลื่นพลังจิตสะกดให้พวกมันออกมาจากตรงนั้น
เนี่ยกูต้องมาฟังเนี่ย ธนาคารบ้านพม
ลุงเอจะวิ่งไล่กัดขา
ธนาคารคนเออ
กูก็ไม่รู้แม่มุงหลอก
กูก็ไม่รู้หรอก กูก็ไม่รู้กูเลยถามมึงเนี่ยธนาคารโจรบ้านพองปล้นธนาคารทีสิ
อยากเลี้ยงปลากระป๋องสามแม่ครัว
เออ เนี่ยดูความต้องการแต่ละคน
ลุงเป็นความหมายที่ใช้เรียกพ่อของพ่อซึ่งจะมีอายุตั้งแต่สามสิบเป็นต้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฮัมดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอภันบาร์บี้
ครับ มึงเอพันมาบี้พ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับเคยเดินจูงยายข้ามถนนแล้วยื่นคูรวยให้ยายจับพาข้ามถนนไหมครับลุงสุดยอดมากเลย
ครับ อืม เนี่ย เนี่ย
ลุงเอครับวันนี้ผมมีไปแข่งกีฬาครับเครียบมาขอกำลังใจจากลุงเอครับชักวาวข้ามสิ่งกีดขวาง
ครับ เฮ้ยขอได้ อืมเนี่ยกีฬาที่มันต้องแข่งกันเนี่ยคนดูกูอ่ะ
คือกูต้องรู้หรอเรื่องนี้
คือมึงต้องรู้น้องมึงต้องรู้
เอาไปบอกพ่อมึงด้วยนะ
ฮัลโหลตามิด
ลุงเอคะตั้งแต่หนูดูลุงมาหนูสงสัยอะไรอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
ครับ อย่างเดียวเลยเหรอ
แม่นุชคลอดควายออกมาเป็นตัวเลยหรอคะ ผมเจอมาเฟีย ยี่สิบ แก๊งแก๊งละ ห้าหมื่น คนเขาพยายามจะทำร้ายผมแต่ดีทีผมสามารถหยุดเวลาและต่อย ห้าสิบ หมัดภายในหนึ่งวิ
ต่อยยังไงวะ
วันก่อนโจรขึ้นบ้านแต่บังเอิญหญิงออปติมัสผมยังไม่หลับดี
ห้าสิบหมัดไปหนึ่ง
เลยลุกมายิงทั้งโจรทั้งบ้านตอนนี้เร่ร่อน
อืมเนี่ยทุกเอาติมัดอีกกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ลุงเอครับผมใช้ทักษะที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธเหลาจูดี้น้ำผมไหลเป็นสีชมพูแล้วก็เอาไปถู
น้ำไหลสีชมพูกูมาฟังใครวะนี่เฮียกูมาฟังอะไรวะ
น้าเอครับผมมีข้าวเหนียวเหนียวเหนียวเอาไปจิ้มน้ำก๋วยเตี๋ยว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 
ครับ เออเนี่ยน้ำน้ำข้าวเหนียวจิ้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยว
A เป็นความหมายในภาษาอังกฤษพื้นฐานโดยจะมีตั้งแต่
ครับ
A ถึง Z เป็นต้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม A แดกทองคำ
และนี่คือจลาดไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยไอ้เฮีย
หวัดดีครับลุง
สวัสดีครับ ประสาทเด็กไหมน้องเนี่ยมีแต่คนเก่งอะไรกูอะ เนี่ย
นักวิจัยค้นพบว่าถ้าอีซักวิ่งด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรทั้งเกมแบบไม่พักอีซักจะเหนื่อยครับ
อ่า กูว่าโดนอะ
ลุงถามเจอราสรือยังคะว่าเขาอยากได้ลุงไหมเอาเขาไปเล่นในทีมก็โง่ชิบหายเล่นกากมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอดูเลยนะว่าเล่นกากมันอย่างนี้ไหมน้อง
วันก่อนโจรขึ้นบ้านแต่บังเอิญหญิงออปติมัสผมยังไม่หลับดีเลยลุกมายิงทั้งโจรทั้งบ้านตอนนี้เร่ร่อน
อ่า พูดที่อะไรเนี่ยมึงพูดอะไรวะน้อง
ไม่ได้โมนะผมเจอโจรสามหมื่นกว่าคนพยายามงัดตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม ผมเห็นเลยใช้พลังน้ำแข็งแช่พวกมันวันในนั้น
น้อง
ทำให้เป็นเมตาหน่อยคนดูมีมาให้สองคำบ้าเฮเถิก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 บ้าคู่แล้ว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 
อ่า
ผมโดนทหารห้าล้านคนรุมยิงแต่ผมจับกระสุนที่ยิงมาขว้างกลับไปใส่ทุกคนตุยหมดครับ ลุงครับเมื่อวานผมโดนรุม
หน่อยครับ
หนึ่งพัน คนผมเปิดภาวะไร้สติหมดโอนี่เก็บหมดเลยครับ
เอาอะไรสติ
ยกแขนขึ้นสูงสูงหน่อยครับอือหืออย่างเปรี้ยวหลุมดำใต้วงแขนให้ยกแขนแต่ยกขาหน้า
ไม่ขาหน้าพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับกีฬาอะไรใช้ความเร็วติ๊กต๊อกต๊อกต๊อกเฉลยมวยเพราะ
ชาเป็นคิง วิ่งวิ่งวิ่ง
boxing
มวยนะครับ boxing นะครับแม
ผมไม่ซื้อแน่นอนครับตัวนี้ขนาดเดตัวจริงยังลื่นในเกมจะลื่นขนาดไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจอราดตัวลื่น
นแมน boxing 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 ใช้ความเร็ว boxing มัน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  boxing boxing
มาเฟียซามูไรบาโคอแล้วอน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 
น้องมึงพอดีบอกว่าโหลนพ่อมึงเถอะ
พิมพ์ลุงเอครับถ้าต้องทำน้ำเชื่อมควรถามช่างเชื่อมหรือเชฟดีครับ
ครับ มึงไม่ถามหาช่างเชื่อม
ทำไงดีตอนนี้ผมโดนตำรวจจับผมบอกโดนไก่ตัวใหญ่เท่าตึกวิ่งตามรถผมเขาหาว่าผมเมาแล้วขับ
อ่า
บาโคแล้วอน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 
เจอลาด
พักหายใจ
อืม
บาโคแล้วอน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 
เนี่ย โลนพ่อโลนแม่มึงถ่ายลุยสันดานบักว่าโลนบักว่าโลนอยู่นั่นน่ะอีจังไรมาหนึ่งหนึ่งไม่เอมึงมาดิไอ้เหี้ย
ถ้าผมอยากกินชาอู่หลงผมต้องไปหาอู่ที่หาไม่เจอเพราะหลงหรือผมต้องไปหาใบชามาต้มครับ
ไปหาพ่อมึง ไปหาพ่อมึงเถอะ
พ่อผมชื่อยิดอย่าล้อนะครับ
เอา ยิดยิดยิด
ยิดตาเม็ดตามิด
อืม
พ่อมึงสิไม่ใช่พ่อกู
อืม
ผมไม่ได้โมนะเคยโดนโจรห้าร้อยคนวิ่งไล่ขึ้นตึกสามสิบชั้นผมตัดสินกางร่มร่อนลงมาจากตึกนั้นเลยรอด
ครับ อืม เก่งว่ะมึงมึงน่าไปแสดง Mission Impossible อ่ะ
ลุงเอวันนี้ลุงเอเป็นแมวหรอคะ
ทำไมอะน่ารักเหรอ
แมวแมวแมวมากี่แพ็กกูก็แมวแมวแมว
อ้า อ้า เป็นแมวหมาแมว
ผมไปมาไวหาโคตรพ่อโคตรแม่เมืองเหรอกูเพิ่งเลิกงานไอสัตว์ไลฟ์ไวขนาดนี้คงรีบไปเผาพ่อมันมัง
อืม เผาพ่อมึงไถ่ควายกูก็มาเล่นของกูอย่างนี้แหละ
เอครับถ้าเอจะทำบุญไม่ต้องเข้าวัดนะครับแค่ยกแขนขึ้นก็ได้บุญแล้ว
ครับ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ปล่อยเต่า สแกนทีครับฉลองหน่อย
ฉลองอีกอะน้อง
คือผมต้องปากกระป๋องให้แตกก่อนจะกินหรือกินปลาในกระป๋องได้เลยครับ ลุงลองสไลด์ไปสุ่มแบบนั้นอะลุงแบบนั้นอะสไลด์ไปตกฮิวปอมลุง ขออนุญาตนะ อีหน้าบะจ่างฟันบะหมี่หุ่นหมูบะช่อสมองที่บะ บาโคแล้วอนอาปรอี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 
มึง น้อง มึงพอใจเฮีย อับพ่อมึงเธอ
เสียใจมากครับความที่ผมตัวผอมป้าป้าเลยหาว่าผมดูดม้าผมเลยโชว์ความแข็งแรงปีนเสาไฟโชว์
เป็นอะไรยา อ่ะ อ่ะ
เล่นริวันโด
จ้า
แล้วให้ริวันโดหมุนขาแบบปลาคาร์ฟเชิญยิ้มโอนยี่สิบ
<laughs> ได้ปะครับเชิญยิ้มนะครับ
น้ำอะไรเอ่ยสีฟ้ากินแล้วดีด
ทีบีหรือเปล่า
เฉลยเยี่ยวอวตาร
ไงพ่อมึงแดกนะเยี่ยวอวตารนะครับ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวนะครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับเยี่ยวอวตารนี่นะครับ
ดันเต้คือบุตรของจอมมารซิงเกลเฟสคือระบบไฟฟ้าพวกนักล่าอสูรเกกะสายตาคืนนี้ข้าจะล้างจานให้หมด
อืม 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 อืมล้างจานให้หมดแม่มึงสั่งไปนักล่าอสูรทั้งหลายไปคืนนี้มึงต้องล้างจานให้หมดนะก่อนจะล้างบางอ่ะแม่มึงไล่ไปล้างจานก่อนนะนักล่าอสูรทั้งหลายอีควายอีดิสงสัยแล้วนะ
ผมโดนโจรขโมยเงินแต่โชคดีผมมีพลังวิเศษวาร์ปได้ผมเลยวาร์ปไปขอเงินโจรค่ากลับบ้านยี่สิบบาท
เออ อืม อืมนั่นน่ะ
ขอวิธีบรรเลงสวาทกับอีเห็นหน่อยครับ
มึงจะบรรเลงสวัสดกับอีเห็นหาพ่อมึงมึงมีอารมณ์กับตัวอีเห็นนะน้องกูจะรั่วบรรเลงสวัสดแม่มึงไถ่เด็กแป๊ดมึงเป็นอะไรจังไรกันนักหนาเนี่ยจะบรรเลงสวัสดกับลูกอีเห็นเนี่ย
บาโคแล้วอนอาปรอีบาโคแล้วอนอาปรอีบาโคแล้วอนอาปรอีบาโคแล้ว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 อาปรอี
อะไรอะจลาดไม่มีถูพัด ปีพ่อปีแม่มึงไอ้ลูกอีเหี้ยเด็กแปดปีอยู่นั่นน่ะ
บาโคแล้วอาปรอีบาโคแล้วอาปรอีบาโคแล้วอาปรอีบาโคแล้วขออนุญาตแจกวอบนะคะ
เอาเอา เออ
ไอ จี เลนาจางจันจาลุงเอครับผมเคยมีเงินเป็นสิบล้านในชั่วข้ามคืนแต่
ครับ เฮ้ยทำยังไงวะ
ผมตื่น
อืม
รักลุงเอนะคะนิดนุช
รักเหมือนกันครับอืม
ลองเอา จี บี อี ให้ฝาบ้านผมกินตอนนี้กำแพงกำลังหาเสียงพูดเรื่องทำไมบ้านถึงไม่ควรกิน จี บี อี อยู่ครับ
อืมนั่นน่ะกำแพงบ้าน
วันนั้นเจอด่านตรวจดีนะไหวตัวทันผมเลยใช้พลังไททันบรรพบุรุษวิ่งยกรถข้ามด่าน
อ่ะ ว่าไงครับพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าหน่อยนะน้องเป่าหน่อยนะครับ อ้าว
กรุงเทพสาม สอง หนึ่ง เตโตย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 
ดูดิอยู่ดีๆก็เต้โต้ไอ้เต้โต้เนี่ย
จริงจังนะผมลองเอาคอมพีเปามาชุบน้ำปลาระเบิดชักว่าวใส่ผลที่ออกมาตกใจมาก
ครับ อะไรอ่ะ
พังตั้งแต่ชุบน้ำ สาม สอง หนึ่ง เตโตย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 ผมแชร์ลงกลุ่มคนขาขาดสองข้างที่ได้รางวัลดาวซันโวแล้วนะครับ ฟุตบอลกับฟุตบาทเป็นญาติกันไหมลุง
ไปถามพ่อมึงเถอะไอ้ควาย
ไม่รู้พ่อมึงอ่ะ
เอาไม่รู้แม่มึงเถอะอีเหี้ย
ลุงเพื่อนผมเปิดร้านอาหารที่ระยองผมถือตังไป แปดพัน ไม่พอจ่าย
เอาทำไมอ่ะแพงเหรอ
เสียไฮโลอยู่หลังร้าน
อืม
แชร์ลงกลุ่มคนชอบออกกำลังกายและเตโตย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  A B C D นุช E F G H I นุช J K นุช L M นุช N นุช O P Q R S T U V W X Y Z รักลุงครับ
นุช นุชพ่อมึงไถ่ควายนุชพ่อพ่อมึงไถ่รักพ่อมึงไถ่ควาย
พ่อมึงสิ
เอ้า
ลุงเอชอบเฮียหมาไหมครับ
แม่ง ชอบเลยครับรอยเฮียกูก็ชอบเหมือนมึงแหละควาย